แม่ก่อนป้อนแม่ก่อนนะ
ป้อนแม่หน่อยป้อนแม่หน่อย
ป้อนก่อนนะ
อ่ะป้อนแม่หน่อยครับ
เอาป้อนแม่ ป้อนแม่ป้อนแม่
ป้อนแม่ก่อน
ป้อนป๊าป๊าด้วย ป้อนป้อน เอาป้อนป้อนแม่ โอ๊ย ขอป้อนแม่ก่อนป้อนแม่ก่อนดิ
ป้อนแม่ก่อน ป้อนแม่ก่อน
เย็นๆแกะเป็นแกะกันน่ะ
ป๊าป๊าจะกินหน่อยป๊าป๊ากินหน่อย
แกะ
อ่ะป้อนแม่หน่อย
ป้ากินหน่อยป๊าป๊ากินหน่อย ป้อนป๊าป๊าป้อนป๊าป๊าเนี่ยอันนี้ป้อนป๊าป๊าเด้อ
อ่ะป้อนป๊าป๊ากับแม่หน่อย
มือเปล่ากินเลย
อ้าว
ขนาดตบมือ
ตบมือ
ยิงไงเอาขนมให้ป๊าป๊าตัวเนาะขนมด้วยเอาขนมใส่ด้วย
แม่กินด้วยหน่อยแม่กินด้วยนะ อ้า เก่งจังเลย อ่ะตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย
มิวสิคกินเอง
เอ้
มิวสิคเก่ง
ย อ่ะแม่อิ่มดะอ่ะแม่อิ่มดะ ไอ้อ้วนกินอิ่มดะ
อ่ะ เอาป้อนป้อนแม่ป้อนแม่ป้อนแม่เอาป้อนแม่
แม่ยำแล้วแม่ยำแล้ว
ป้อนแม่
เอ่อ
อ่า
<laughs> โอ้ยบักหมาเอ้ยเห็นเป็นเบิด
เก่งจังเลย หลังที่เก่ง หลังที่เก่งแท้
เอ้ยบักหมาหน่อยเอ้ยป้อนแม่กับพ่อก็เป็น
หลังเก่งมาก
แม่
ป้อนป้อน
แม่ แม่ แม่
แม่ก่อนอันนี้แม่ก่อนเรียกแม่ก่อนแม่
แม่
แม่ เขินเขินเขินโอ๊ยเขิน
เฮ้ยเขิน
เขิน
ว่าตายแล้วลูกข่อย
โอ๊ยกัดปากนะ
แม่
ขาเน่าเจ้า ขาเน่าเจ้าดับเพื่อนแล้ว
แม่ เฮ้ย
ขาเน่าละอ่ะ
แม่เพิ่นมาปัดกล่องผม
ป้อนพอแล้วพอแล้วเจ็บไป กินขนมนี่นี่นี่อ่านนี่นี่ไง
อร่อยจังเลยเพิ่นกินอ่างเลยปะเนี่ย
อ่ะป้อนป้อนป้าป้อนป้า
กินอ่างแม่แล้วกินอ่างแม่กับป๊าแล้ว
โอ้ย
ไอหมูตอนกินอวดแล้ว
อ่ะป้อนแม่ก่อนแม่ก่อน แม่
อ่ะ
เออเอามือเปล่าป้อน ป้อนป้าป้าไป
แม่ แม่
แม่เรียก
แม่ แม่
ข้างไป มันจะ
แม่
แม่เรียกแม่ก่อนแม่
แม่
แม่ แม่
แม่ แม่
แม่
หี
ออกทีละหน่อยออกทีละหน่อย แม่
อยากอายหลายเอิญแม่อยากอายหลาย บัดบ่อัดวิดีโอในห้องอยู่แม่ว่ะ
แม่ บอก
แม่
อันออก
แม่
ป้อนป้อนป้อนแม่ก่อนแม่ แม่
ป้อนก็เป็นได้เพิ่น <laughs> จักเบิด หมาน้อยหมาน้อยเอ
กินได้ ช่วยกินหน่อย้
ย
ช่วยกินหน่อย ช่วยกินหน่อย